อยากมาดูอะไรใหม่ๆนั่นแหละครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เห็นแบบว่าเออมันดูน่าสนใจดีก็เลยมาครับ
เราเห็นตัวโปสเตอร์เราก็ยังแปลกใจนะคะว่าเอ๊ะเขาจะเปิดตัวเรื่องอะไร
และอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับว่าแบรนด์ลิงก์ของเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตสายสัญญาณ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านยังคงไม่ทราบกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับว่าลิงก์เราเองนะครับนอกจากเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสายสัญญาณแล้ว เราเองยังเป็นหนึ่งใน Trendsetter for the Future Cabling
อยากรู้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ Interlink นะครับ ทั้งสายแลนสายไฟเบอร์ออปติกอะไรเงี้ยครับ
โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรครับ หลาย ๆ ท่านในที่นี้ผมเชื่อว่าอาจจะเป็น ไอ ที นะครับที่ดูแลระบบ network ของหน่วยงานของท่าน บางท่านอาจจะเป็น เอส ไอ ผู้ออกแบบผู้คร่ำหวอดในวงการที่มีหน้าที่ดีไซน์ระบบต่าง ๆ ให้กับหลาย ๆ องค์กร
จาก สามสิบ กว่าปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้โอ้โหมันแตกต่างกันสิ้นเชิง Copper Cable เนี่ยมันก็พัฒนาไปเยอะมากนะครับ รวมถึง fiber optic ด้วย
ทำไม Super S Series ถึงมี UTP Cat ซิก เอ
Cat ซิก เอ Solution หรือว่า FTTR Solution ดีคะ
ความสะดวกในการใช้งานนะครับ มันก็จะเป็นพวก Cat ซิก เอ ที่เป็นที่เป็น Copper มันก็สะดวกในการใช้งานนะครับ
ความต้องการของ user เริ่มมากขึ้น อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วแค่ ห้าสิบหก เค เริ่มไม่พอใช้งาน
ถ้าถึงยุคสมัยตอนนี้ก็ต้องเลือก FTTR Solution แล้ว
ให้ Wi-Fi ครอบคลุมทุกจุดตามที่เจ้าของบ้านต้องการ
Fiber optic มันจะ to the deck และ solution ของ FTTR ตัวนี้จะไปตอบโจทย์
ปีนี้ Interlink เองในฐานะเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณของผลิตภัณฑ์ Link American เนี่ยเราก็เลยมีโครงการที่เราเรียกว่า Link American and German Rack Everywhere
จากที่เข้าไปนั่งฟังมาก็เห็นว่าไอตัว product ใหม่เขาลดพื้นที่ติดตั้งลดแบบว่าเรื่อง cost เรื่องอะไรด้วย ก็แนะนำให้ลองดูกันครับ
Super S, the future will soon be here.
ตระกูลของ Super S เนี่ยตอนนี้เขามี สอง ตระกูลด้วยกัน คือตระกูลของสายแลนนะครับกับตระกูลของสาย Fiber Optic to the Room
สามารถดูเทปบันทึกภาพย้อนหลังแบบเต็ม ๆ ได้ทาง Facebook Interlink Fan และ YouTube Link Channel ได้เร็ว ๆ นี้